และในวันนี้นะครับผมเราก็อยู่กันใน map FORSAKEN นั่นเอง และ อี พี นี้พี่ให้น้องๆ FC ในช่องนะผมสอนเล่นนั่นเองนะ โดยคลิปวิดีโอ FORSAKEN ก่อนหน้านี้นะผมพี่ได้ให้น้องๆออกความคิดเห็นแล้วก็ช่วยอธิบาย skill ต่างๆนะผมว่ามันมีวิธีการเล่นยังไงกันบ้างนะผมสำหรับ map นี้นะเอาละครับผมก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาหลักนะผมพี่ก็จะประกาศผู้โชคดีของคลิปวิดีโอนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับผมยินดีด้วยสำหรับน้องคนนี้นะที่ได้ game pass Awakening Outfit หนึ่งรางวัลไปนั่นเอง และเช่นเคยครับผมคลิปวิดีโอนี้ก็มีกิจกรรมเหมือนเดิมนะ ถ้าน้องๆช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ถึง หนึ่งพัน ไลค์นะผม พี่ก็จะสุ่มแจก game pass Awakening Outfit หนึ่งรางวัลด้วย เป็น map ของ The Strongest Battleground นั่นเองนะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย ร้าน Bubble Shop ไก่ตันกุ้งคุ้มเริ่มต้นแค่ สิบ บาท บริการกด game pass map ดังๆ แค่พิมพ์ชื่อ ไอ ดี Roblox หรือถ้าอยากอัพเวลไวๆหาไอเทม map บล็อกฟุต และ map Fisch พร้อมบริการฟาร์ม map ต่างๆ อีกมากมาย ปลอดภัยส่งของไว บริการครบจบในที่เดียว แวะดูก่อนที่ลิงก์ปักหมุดคอมเมนต์เลย เอาละครับผมเปิดมาก็เจอเลยครับผมอ้าว
Um, what the Sigma?
killer ก็เป็น วัน เอ็กซ์ นะผมมาพร้อมแล้วจัดเลยครับผม พี่ขออนุญาตเล่นเป็นเกรซนะครับผมหนึ่งสามสามเจ็ดนะอ่าพี่จะฝึกตัวนี้นะผมให้มันชำนาญสักหน่อยนะมีคนบอกว่าถ้าเราปั่นไฟนะผมจะทำให้เราเพิ่มโอกาสการเป็น killer มากขึ้นนะอ่าถ้าอยากเป็น killer ก็ต้องปั่นไฟนั่นเองโอเคพี่ก็ว่าอยู่ทำไมพี่ไม่ค่อยได้เป็น killer เลยเพราะว่าเราไม่ได้ปั่นไฟนั่นเองนะ <laughs> โอเคเฮ้ยเจอแล้วนี่ไงมันอยู่นี่เองครับผมขออนุญาตชนหน่อยแล้วกันโอ้โหช่วยเพื่อนไปหนึ่งดอกแล้วผมชนแล้วหนีมีที่ไหนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันตามพี่น้องน้องมาตามพี่อ้าว โอ้โหโอ้โหเขาบอกว่ามันโจมตีปกติมันจะมีกิจขึ้นมาหน้าจอนะผมไอ้ตัวนี้อ่าไม่โดนอ่ากูไปแล้วครับผมจะมานี่ easy โบไปแล้วครับผมไม่รอแล้วครับจังหวะนี้ใครจะอยู่ก็อยู่กูไม่อยู่แล้วเว้ยเหมือนจะมีคนมาช่วยเราไว้นะครับผมอ่าเดี๋ยวรอ cooldown แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเราก็ไปช่วยเขาคืนนะครับผมเฮ้ยเราต้อง parry แล้วก็ต่อยให้ได้นะผมเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเนาะโอ้โหมีคนแตกไปแล้วสองว่ะเฮ้ยใจเย็นโอ้โหไอตัวนี้มันเปิด map ได้นะผมวันเอ็กมันปามีดได้ด้วยนะต้องระวังให้ดีนะผมโอ้ยกูบอกให้ระวังให้ดีๆโอ้โหอะไรวะเนี่ยใจเย็นใจเย็นเนาะเออจ้าครับผมตาถัดมานะในวันนี้อู้เจอกับครูคิดเลยอย่างนั้นเหรอเฮ้ยครูคิดพี่ยังไม่ได้ซื้อนะตัวเนี้ยอ่าเดี๋ยวขออนุญาตไปหาที่ปั่นไฟก่อนนะผมมานี่ไงปั่นไฟครับผมปั่นไฟครับอืมขอปั่นไฟด้วยคนครับผมสุดหล่อเออเออปั่นให้หมดครับผมปั่นให้หมดมีที่ไหนปั่นที่นั่นครับผมเฮ้ยไอ้พวกนี้มันเหมือนมันอยากเป็น killer นะใช่หรือเปล่า <laughs> มันปั่นไฟอ่ะดูดิมันตามปั่นไฟทุกที่เลยอ่ะพี่ก็ตามไปปั่นไฟพร้อมกับไอ้พวกนี้นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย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 โอ้โห อ่าว้ามันไม่ต่อย กูแพ้ลี่แล้วมันไม่ปล่อยมันไม่ต่อยพี่น้องเอ้ยโอ้เทคนิคจุกเทคนิคจุกนะผมเขาบอกว่าให้กด shift lock นะเวลาเล่นนะผมอุ้ยว่าไม่ใช่ละทำไมรู้สึกกูโดนตีง่ายจังวะน้องเอ้ยเอาทางตันเอาทางตันสวยแล้วไปทางไหนเลยทีนี้เฮ้ย ทางนี้ได้ป่ะเฮ้ยโอ้โหทางนี้ เอาแตกเลย ไอ้ต่อผมไม่มีเวลาให้เสียใจ
Um,
เจสันอีก แล้ว
what the Sigma?
อะไรหัวมันโล้นอย่างนั้นน่ะ ไม่มีผมเหรอเจสันไม่มีผมเหรอวะเฮ้ยเอาที่ปั่นไฟอู้มาปุ๊บเจอปั๊บเลยว่ะเชี่ยโชคดีจัดเลยขออนุญาตปั่นเลยแล้วกันเลยครับไม่มีใครเข้ามาเลยครับผมจังวันนี้เฮ้ย
อาใจตัวเอง
มึงบูลลี่ทรงผมกูเหรอ
เฮ้ยเอามาจากไหนทำไมไม่ได้ยินเสียงเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ชนไปครับผมจังวันนี้เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นน้อง เฮ้ยเฮ้ยขอความช่วยเหลือหน่อยไม่มีใครมาช่วยเลยเออเฮ้ยน้องเพื่อน เพื่อน เออโอ้กูโดนกูโดนอ่า stamina หมดเฮ้ย เวลาวิ่งหนีอย่าใช้ stamina หมดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ มันไม่ต่อยเฮ้ยมันไม่ตีบล็อกกูน้องเฮ้ยเฮ้ยหลบหลบนี่เจะหลบซ้ายหลบขวานี่ไงไปจุกจุกน้องช่วยพี่หน่อยช่วยหน่อย โอ้โหช่วยหน่อยครับผมอือหือไป เรียบร้อยกูแตกอีกแล้ว มาผมตาถัดมาจังหวะนี้อู้เจสันอีกแล้วว่ะโอ้เมื่อกี้ไปบูลลี่ทรงผมมันมันไล่กูคนเดียวเลยทีนี้มา จังหวะนี้น่าจะแบบ easy อยู่นะเพราะว่าเพื่อนรู้สึกว่าจะเป็นงานนะผมอ่าเฮ้ยเฮ้ยเป็นงานจริงหรือเปล่ามันหนีกันหมดเลยไหมเดี๋ยวขออนุญาตไปปั่นไฟเลยแล้วกันนะครับผมนี่เฮ้ยเฮ้ย เหมือนจะแบบบูลลี่บูลลี่บูลลี่มันเหรอบูลลี่เจสันนี่ไงโดนโดนตำไปดิเฮ้ยโอ้แต่ว่าเลือดเราลดว่ะเฮ้ยไม่ใช่ละอันนี้ต้องไปหากูต้องไปหาที่ปั่นไฟแล้วน้องเฮ้ยนี่ไง
สวัสดีครับ
โอ้โหมันตามหลังมาน้องโน โนเอามาไล่กูไปดิเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาเอาใจเย็นน้องใจเย็นเฮ้ยเจสันอ้าอ้า กูเจ็บเจ็บแล้วเดี๋ยวเลือดเหลือแค่นี้เองน้องช่วยหน่อยไม่มีใครช่วยเราเลย เอามีอยู่ว่ะเอามีคนนี่ไงอุ้ยอุ้ยมาว่ะทูเท้าว่ะเฮ้ยเอาโหเฮ้ยทูเท้ามันทำอะไรอ่ะนี่ไงชนไปครับผมนี่จุกจุกเรียกเขาเรียกว่าจุก นี่กูบล็อกได้ว่ะนี่ไงหมัดขวาตรง โดนหมัดขวาตรงกูไปแล้วจังหวะนี้เฮ้ยมีคนดมดบยาดบยาเฮ้ยไม่ทันใจเย็นน้องเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูกันขอดูกันมันตามมาหรือเปล่า เฮ้ยมันน่าจะไม่ตามมานะผมจังหวะนี้เหลือสามวิอ่าเรียบร้อยครับผม ชนะผมฝั่ง Survival ถัดมานะผมเฮ้ยวันเอ็กว่ะ ไอ้ตัวนี้ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่มันเวลามันตีแล้วมันมีกิจขึ้นหน้าจอเราว่ะ เฮ้ยอันดับแรกเราต้องหาแบบอันนี้ไงเจอที่ปั่นไฟแล้วอ่าขออนุญาตปั่นไฟเลยแล้วกันนะครับอืมอืมนี่ใครจะตีก็ตีไปนะครับผมผมขออนุญาตปั่นไฟแล้วกันเออนั่นแหละตาต่อไปพี่ต้องได้เป็น killer อ๋อใครลากมาเฮ้ยอย่าลากนะโอ้โหชนไม่โดน กูโดนตีฟรีกูโดนตีฟรีอย่าอย่าอย่าทำอย่างนี้ นี่ไงกูบล็อก กูบล็อกผ่าน <laughs> ไม่อย่าเฮ้ยช่วยด้วยเออกูแตกอีกแล้ว มาวิรอบนี้เราได้สิบห้าอันเลยเหรอ เชี่ยมาว่ะแต้มสิบห้าเลยนะจังหวะนี้ อ่ามาผมมากูได้เป็นเจสันละ มึงโดนมึงต้องโดนแล้วว่ะนี่ไงความเครียดแค้นนี่จาก ZEZZER The God Speed หรือเปล่า จะหนีไปไหนเจอแล้วไอตัวร่างทองหนึ่งตัวผมเฮ้ยทำอะไรกัน
Surprise, motherfucker.
อ่าไม่ไม่ระวังหลังไม่ระไม่ระวังหลังไม่ระวังหลังใส่ทำไมหูฟังอุ้ย เชี่ย โอ้มันแทงหลังเราไอ้ทูไทม์ไอ้ไอ้ทูไทม์ไอ้เก๋มึงต้องโดนมึงต้องโดนแล้วทูไทม์ <laughs> กูไม่ชอบกูไม่ชอบคนมาแทงหลังกูว่าโอ้ไม่ชอบเป็นคนมาแทงข้างหลังอืมอืมอืมโดนนะอืมไปไหนนี่ไง กด skill R พุ่งครับผมตรงนี้เลี้ยงเลี้ยงเลยไอ้โอ้ยฝันไม่โดน เฮ้ยโอ้มึงโอ้ยเสือกจังวะ เดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงโดนนี่ไง ปากทำให้เฮ้ยทำอะไรทำอะไรทำอะไรเฮ้ย อะไรเสียบไม่โดนเฮ้ย โอ้ยกูก็ปาดไม่โดนเหมือนกันวะ นี่แน่นี่แน่หัวเหลืองหัวเหลืองจะไปไหน จุกเหรอมึงจุกเหรอเออมันจะมาจุกกับ ZEZZER ได้ไงแตกไปหนึ่งครับผมไอ้ไงเปิด skill R มา อะไรบล็อกบล็อกบล็อกอะไรเอา เอ้ยโดน stun ว่ะโอ้โหมันกระแทกกระแทกเหรอหืมอาบมุมเหรอยืนอาบมุมเหรอโดนแตก มาเดี๋ยวไปไหนฮะ ไอ้เกตอยู่ไหนวะไอ้อุ้ยไม่โดนอ่ะอ่าเป็นจุกมันจะจุกเหรออู้ไม่โดนเฮ้ยอยู่นิ่งๆดิน้องจะหนีไปไหน เฮ้ยไอ้ไงเฮ้ยโดนโดนอย่างนี้เฮ้ยเฮ้ยมันจะ parry อุ้ยโอ้มัน parry มัน parry โดนอ้าต่อยไม่โดนนี่ไงมึงต่อยพลาดแล้วน้องหืมหืมจะไปไหนโอ้นิดเดียวนิดเดียวอีกนิดเดียวอย่าหนีอย่าหนีหืมตามให้ถึงที่สุดตามให้มากกว่านี้ตามจะไปไหนเข้ามุมเข้ามุมแล้วโอ้โหไม่โดนอ่ะนี่ปาดอีกเอ้าโอ้ stamina หมดหาเอ้ยลืมดู stamina นี่ไงปาดครับผมเฮ้ยอ้าวหลบได้ สวยมันจะหนีไปไหน เอาเอาเอา parry มั่ว parry มั่วมันก็โดนไปดีหือ มา เหลือตัวสุดท้ายนะผมเหลือเจ้าเช้งนะผม โดน ไปแล้วไปแล้วครับผม เฮ้ ตัวสุดท้ายไม่น่ากลัวเท่าไหร่ไอ้ตัวนี้ เพราะว่ามันแบบ ดวงซวยไอ้ตัวนี้มันดวงซวยนะครับผมมันเจอกับพี่ไงมันก็เลยดวงซวยนี่มันจะหนีไปไหนฮะจะหนีไปไหนโอ้มันไม่จุกอ่ะมันจะจุกไอ้เปิด skill R ไล่เลยครับผมอย่างนี้ปาด ไม่โดนว่ะเฮ้ย ไปไหน นี่ไงปาดหนึ่งปาดสอง โอ้โดนยิงไอ้ห่ายิงแฉกหน้ากูเฮ้ย จะไปไหน หือหือโมโหแล้วว่ะโมโหแล้วว่ะเชี่ยสามสิบวิเออเชี่ยมันหนีเก่งจังวะเนี่ยปาดหนึ่งเฮ้ย อย่าหนีแน่จริงอย่าหนี เออมันบอกว่าจะอยู่ทำไมเรา โอ้วิ่งจน stamina หมดอ่ะกด skill R มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะไปไหนจะไปไหนย่องเบาย่องเบาจังหวะนี้จังหวะนี้สิบสองวิสิบสองวิ เอ้ยปั่นน้องออนไลน์จะไปไหนจะหนีไปไหนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ไง <laughs> สี่วิสุดท้ายเรียบร้อยชนะว่ะตานี้ อ่าถัดมาครับผมโอ้ยเจสันมาเอ้ยเจอเจสันอีกแล้วว่ะ ไปครับผมในวันนี้ ขออนุญาตเดี๋ยวไปไปหาที่ที่ปั่นไฟก่อน อ่าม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 าจากวันนี้หาที่ปั่นไฟก่อนเดี๋ยวเราจะจะได้เป็นแบบเฮ้ยโหมาถึงก็เจอเลยเฮ้ยใจเย็นเนาะสุดหรอ <laughs> กูกูว่าจะไปหาที่ปั่นไฟไม่ได้มาหา killer เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห noob noob ต้องช่วย noob ว่ะพี่ต้องช่วย noob ว่ะน้องเฮ้ยเรามันเผ่าพันธุ์เดียวกันน้องมาช่วยกันช่วยกันนี่ไงแล้วบอกว่าเทคนิคการจุกเหรอ นี่ไงจุก นี่ไงบล็อกได้ต่อยหน้าแหกไปเป็นไงอย่างตึงดึงก้านมะยม เข้ามาดิครับขวาตรงเข้าที่เบ้าหน้าแล้ววิ่งครับผมเดี๋ยววันนี้ <laughs> ร้องไห้ร้องไห้เจอต่อยขวาตรง killer โดนต่อยขวาตรงทำไมไม่แตกวะกูบอกให้เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรเปิด R เปิด R แล้วไง เปิด skill R แล้วยังไงครับผมเออประหยัดพลังงานวิ่งสุเอ้ากูมัวแต่อ่านโอ้ยกูโดนแล้วเฮ้ยช่วยหน่อยครับช่วยผมหน่อยครับเอ้าเฮ้ย ไอตัวนู้นตัวนั้นมันช่วยเราว่ะเฮ้ยไอตัวนี้เล่นเป็นนะเนี่ยเฮ้เดี๋ยวเราก็ต้องช่วยเพื่อนนะ ไปไปไปต่อยเข้าไปโอ้โหไม่โดนว่ะโอ้กระแทกไม่โดน มาดิบล็อกกูบล็อกให้เอา <laughs> มันตีอีกตัวหนึ่งว่ะโอ้มันจะตีเราเฮ้ยพนมขอพี่แบบ ปั่นไฟด้วยคนนะเออเดี๋ยวรอบหน้าพี่จะได้เป็น killer เร็วๆไงล่ะ ไปครับผมเอาวันนี้ได้หนึ่งอันละอุ้ยนี่เจออีกอัน อ่าอุ้ยอันนี้ไม่มีใครไม่มีใครมาปั่นเลยว่ะเดี๋ยวเราปั่นให้หมดเลยแล้วกัน โอ้นี่ไงป้าบให้ป้าบให้อ่า สวยโอ้โหอิ่มอิ่มเลยครับผมปั่นคนเดียว ปั่นคนเดียวอิ่มอิ่มโอ้โห นานจัดเลยวันนี้โอ้โหเหลือห้าสิบวิสุดท้ายครับผมอ่าเฮ้ย เอาได้ med kit ว่า เฮ้ย หวานเลยอย่างงี้ เฮ้ยเดี๋ยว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 ไปช่วยเพื่อนนะผม เดี๋ยวไปแทงให้นะผมว่าเรามี med kit นะ อ่า นี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว ทำอะไรครับผมทำอะไรครับ เอ้ยการแทกเขาให้หนึ่งดอก อ่าเฮ้ยเปลี่ยนเป้าหมายป่ะ มันเปลี่ยนมันเปลี่ยนเป้าหมายอ้ากูกดไม่ทัน เฮ้ยสี่สี่เหลือสี่อย่าอย่าน้องช่วยหน่อย เรียบร้อยกูไม่น่าเข้ามาเลย ไปต่อผมเฮ้ยรอบนี้เจอวันเอ็กว่ะ เชี่ยโคตรตึงเลยครับผมวันเอ็กเดี๋ยวไปซื้อวันเอ็กมาเล่นบ้างดีกว่าอนุญาตปั่นไฟแล้วผมนี่ ปั่นเลยอย่างวันนี้อ่าอ่าเพื่อนแตกหมดแล้ว <laughs> มัวแต่ปั่นไฟเพื่อนแตกหมดแล้วน้องโอ้ยแตกไปหนึ่งครับผมไม่เป็นไรครับผมเพื่อความเพื่อความเป็น killer ของเราเป้าหมายของเราการปั่นไฟนะผม อ่าหุ้ยข้างบนนี้ยังไงอู้ มันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบน เฮ้ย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 มันเล็งเราหรือเปล่าเฮ้ยปาดปาดไปโอ้โดนใครวะนั่นเฮ้ยตัวเขียวเลยว่ะ <laughs> เฮ้ยตัวเขียวเลยว่ะใช่หรือเปล่าเฮ้ย บล็อกครับผมโอ้โหไม่โดนว่ะมันตีอีกคนนึงนะ ยังไง วิ่งครับผมหาจังหวะนะผม skill ยังไม่มานะผมอ่ามีคนไปกระแทกให้เอาโดนกูเฉยเลยโอ้อะไรวะเนี่ยโอ้ย เจ็บใจเย็นใจเย็นเนาะเอากูปาดดักไม่โดนครับผมนี่เป็นไงไหวพริบดี โดนปาดโอ้ไม่โดน <laughs> เชสกี้กูเชสกี้นี่ไงพี่กระแทกให้น้องเดี๋ยวพี่มาแล้ว skill Q มาแล้วน้องมามามาปาดมาเนี่ยโอ้โห โดนปาดซองไอ้ห่าเชื่อมันแก้โคตรไวมันกูยัง กูยังโดน stun อยู่เลย อ่าเรียบร้อย
พี่ร้ายไปดูประวัติ Forsaken ก็ได้นะมันมีวิธีเล่นด้วย